สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Toyota Land Cruiser Prado นะครับกับทาง Premio เลย ในวันนี้นะครับผมมากับเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2.7 ลิตรเลยนะครับ ราคาดีมากๆ เป็นรถ SUV 7 ที่นั่งครับ ที่ออปชั่นจัดเต็มนะครับ ตกแต่งแบบสปอร์ตดุดันด้วยนะครับผม ตัวรถนะครับมากับสีขาวมุกนะครับ ตกแต่งด้วย สีดำด้านแบบ matte นะครับ เพื่อให้มีความสปอร์ตเหมาะกับรถลุยๆนะครับ สายแบบ SUV แบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าเป็น LED projector ครับ มีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ แล้วก็ตัวล้อนะครับขอบ 18 นิ้ว สีดำด้านด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ที่กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำด้านให้ดูสปอร์ตตัดกับตัวรถนะครับ แล้วก็เป็นรถสไตล์ SUV แบบนี้เนี่ยก็สามารถลุยได้เลยนะครับ เพราะเป็นรถที่ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เหมาะกับเป็นรถครอบครัว แล้วก็เป็นรถที่เดินทางต่างจังหวัดหรือเดินทางที่สมบุกสมบันได้เลยนะครับผม ตัวนี้รถไซส์ค่อนข้างใหญ่นะครับ เหมาะกับเป็นรถครอบครัวที่สามารถเดินทางกันได้นะ มาที่ด้านข้างนะครับ ตัวรถเนี่ยก็เห็นเลยว่าความกว้างความสูงเนี่ยค่อนข้างอะไรค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ตัวรถก็จะมีบันไดพักขาให้นะครับ เวลาขึ้นลงนะครับ ประตูก็จะเปิดได้แบบว่ากว้างมากๆนะครับ ตัวนี้ตัวรถค่อนข้าง OR ครับผมขอให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถปรับเป็น 2 ที่นั่งหรือ 3 ที่นั่งก็ได้นะครับ มีแอร์แถว 2 นะครับ แล้วก็การขึ้นลงเนี่ยค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ ตัวรถเองก็จะมีอะไรพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ตัวด้านหลังเนี่ยก็จะมีความสปอร์ตเหมือนกันนะครับ เป็นไฟรมดำนะครับ ตัวโลโก้นะครับตัดกับตัวรถเนี่ยก็คือจะเป็น Land Cruiser Prado สีดำด้านเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถเปิดประตูด้านข้างได้เลยนะครับ แบบนี้เลย เรามาดูด้านหลังครับ ก็มาที่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีเบาะแถวที่ 3 เป็นการปรับแบบไฟฟ้านะครับ เราสามารถพับแบบนี้ได้เป็นที่เก็บของเก็บสัมภาระนะครับ ที่วางแก้วก็จะมีซ้ายและขวาเลยนะครับ ตัวนี้เราสามารถปรับจากด้านข้างได้เลยครับ ตัวนี้ ผมจะลองปรับขึ้นมานะครับ ก็จะเพิ่มอีก 2ตำแหน่งนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดกรณีที่เดินทางเป็นครอบครัวนะครับ ก็อาจจะปรับเป็นผู้โดยสาร ถ้าเกิดใช้งานแค่ 4-5 ท่านเนี่ยเราก็อาจจะปรับเป็นแค่ที่เก็บของได้นะครับ ตัวนี้ก็มีโช้คด้วยนะครับ เพื่อให้ในเรื่องของลดความหนักนะครับของประตูบานค่อนข้างใหญ่แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวนี้ผมขออนุญาตพาไปดูด้านในที่ตัวรถครับผม มาที่ด้านในนะครับ ตัวรถของ Toyota Land Cruiser Prado คันนี้นะครับ ออปชันค่อนข้างเต็มเลยนะครับ มีระบบ Adaptive Cruise Control ครับ มี Entertainment นะครับ สามารถปรับที่จอได้เลยนะครับ หน้าจอ Entertain นะครับ เป็นระบบ Android นะครับ ตัวนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ Air เนี่ยเราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวการใช้งานเนี่ยค่อนข้างลื่นไหลนะครับ สามารถขับขี่ไปแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันไปได้เลยนะครับ จะไม่ได้เหมือนจอญี่ปุ่นที่มาจากโรงงานนะครับผม ตัวนี้ฟังก์ชันค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ลองดูที่หน้าจอได้ TFT ตัวนี้เนี่ยสามารถแสดงผล ข้อมูลตัวรถทั้งหมดนะครับโดยการ control ผ่านพวงมาลัยนะครับผมมากับ Air Auto แยกซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังเนี่ยปรับอิสระเลยนะครับตัวระบบขับเคลื่อนมีทั้งขับ 2 ขับ 4 นะครับปรับได้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวรถมีการลื่นไถลด้วยนะครับตัว Air นะครับเราก็สามารถปรับเป็นพัดลมคู่หน้าได้นะครับสามารถเป่าลมเย็นเป่าลมร้อนได้ด้วยเหมือนกันปุ่ม Start นะครับไฟหน้าออโต้ทั้งหมดนะครับแล้วก็กระจกแบบตัดแสงรวมถึงมีซันรูฟด้วยนะครับตัวนี้เราก็สามารถเปิดปิดจากตัวบริเวณแผงคอนโซลตรงนี้ได้นะครับตัวรถของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าขับขี่สบายมากเบาะนั่งสบายนะครับจะมีกระจกมองข้างกระจกที่มองมุมอับด้วยนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ยผมบอกเลยว่าเวลาขับทางไกลช่วงล่างค่อนข้างนุ่มสบายเลยในคันนี้นะครับผมออปชั่นตัวนี้จัดเต็มมากๆถ้ายังไงตัวนี้อยากฟังราคานะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ท้ายคลิปเลย โอเคก็มาสรุปกันนะครับกับตัว Toyota Land Cruiser Prado ของผมนะครับ 3,290,000 บาทนะครับแต่ตอนนี้ผมขายเพียง 3,190,000 บาทนะครับผมมีรถพร้อมส่งมอบเลยนะถ้าอยากได้เงื่อนไขอื่นๆเพิ่มเติมนะครับติดต่อเบอร์ด้านล่างหรือกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่องผมไว้นะครับเพื่อได้ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นรุ่นอื่นๆด้วยยังไงตรงนี้ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ